เฮ็ดเสร็จนะพี่น้องเด้อเฮากะนะครับเดี๋ยวมาขึ้น รถนะครับ ถอยดากเอานะครับขามาเอาเอาหัวขึ้น <laughs> ขากลับเอาถอยดากนะครับ L ห้าศูนย์หนึ่งแปดนะครับตัวนี้นะครับ เสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเสาพี่น้องนะครับมื้อนี้นะครับลูกค้านะครับมาจากร้อยเอ็ดนะครับ อำเภอเสลภูมินะครับ เพิ่นเอารถ มาเฮ็ดอยู่อู่เฮาเลยนะครับนี่ครับ เพิ่นฟ้าวด่วนเลยนะครับ นี่ เพิ่นสั่งแบบด่วนๆเลยครับก็เลยสั่ง สั่งมือเดียวนะครับ เพิ่นก็เลยเอารถมาเลยนะครับพี่น้อง อันนี้คือกรณีด่วนนะพี่น้องถ้าผู้ใดอยากได้ด่วนนะครับเอารถมาให้ผมติดอยู่อู่เพราะผมสิไปเป็นโซนนะครับ ถ้าผู้ใด บ่ฟ้าวก็เฮ็ดตามคิวนะครับแต่ว่าถ้าผู้ใดเป็นนี่นะครับ งานด่วนนะครับต้องเอารถมาให้ผมเท่านั้นนะครับ สองสามชั่วโมงก็ได้กลับบ้านแล้วนะครับ พอดีว่าสุด นะครับงานด่วนงานด่วนนะครับวันนี้ โอ้มันพอดีเลย บ่หักหรอก เอารถมา นี่ห้องซื้อนี่ เหลี่ยมน้อยเหลี่ยมหนึ่ง ห้าสิบแรงนะครับเดี๋ยวถึงรถเฮาเป็นมวยบ่เนาะเอาเร็วเร็ว นั่นละ ลงมาเลยลงมาเลย อย่ามาอย่ามาเลย มามามา ค่อยค่อยค่อยๆ ครับเอารถลงนะครับไปติดอยู่อู่เฮาพุ่นละงานหลายครับมื้อนี้ก็สิไปห้วยแถลงต่อติดคันนี้เสร็จก็ได้ บ่ได้อยู่ได้เซาจักเที่ย ไปประเทศนี้นะครับตัวนี้นะครับ เพิ่นเอามาติดตั้งนะครับอยู่ร้อยเอ็ด แล้วก็เฮ็ดงานไปนะครับตัวนี้แหละ ติดตั้งอยู่ประมาณชั่วโมงกว่าก็เสร็จนะครับแล้วก็สิได้เอา ไปขึ้นรถนะครับเด้อ นะครับใส่น้ำ หูจับใส่น้ำมีเบิดทุกอย่างนะครับ อันนั้นก็เตรียมไปห้วยแถลงนะครับเด้อติดติดกันไปห้องห้วยแถลงคันหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็ที่พุ่นละ จะได้ขึ้นเหนือนะครับเดี๋ยวผมเลี้ยงกันใส่หลายเต็มเลยมีแต่งานเฮานะครับ นะครับงานมีแต่งานลูกค้าสั่งไว้นะครับ ของ นี่แหละ เดือนหน้าก็ ยี่สิบกว่าคันนะครับ ตั้งใส่หลายเต็มอันนี้สองคันนี้จะไปเหนือนะครับเดี๋ยวไป ไอ้อุทัยธานีกับไปเนินมาปางเพิ่นสั่งไว้แต่โดนนั่นแหละ นี่เพิ่นก็ร้อยเอ็ดงานด่วนนะครับนี่งานด่วน เลยจัดให้เพิ่นนะครับ ตัวนี้ เพิ่นเอารถมานะครับงานด่วนเลยจัดให้เพิ่นเลยนะครับ นั่นก็ห้วยแถลงมื้อนี้อีกนะครับ กำลัง ติดแต่เช้านะครับเพิ่นมาฮอดประมาณตีห้ากว่านะครับ จากไอ้เสลภูมินะครับจังหวัดร้อยเอ็ด แต่งานเฮาพี่น้องเต็มเลยนะครับ สลายเลย นี่ หลายแห้งนะครับคุณ อันนั้นเอาไปคันเดียวนะครับใกล้บ้านนะครับห้วยแถลงนะครับเลยพี่ไม้ไปน้อยเดียวนะครับ อันนั้นเป็นสามสิบหกแรงแยกระบบนะครับ ติดสิ้นเดือนแล้วก็ประมาณ สี่สิบคันได้แล้วนะครับเฉพาะเดือนมกราคมเขานะครับ สี่สิบคันนะครับเดือนมกรา เดือนหน้าก็ยี่สิบกว่าคันนะครับอยู่ในกระดาน แล้วก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับ มันก็ขึ้นห่วงนะครับเด้อ ผมนี่ก็เฮ็ดไปนะครับทั้งที่ ผลิตบ่ทันดอกพี่น้องแต่ว่าก็ผลิตให้ได้เร็วอยู่ นะครับลูกค้านะครับ เอารถไม้เขาติดตั้งนะครับไปประมาณจักตีไปจัก ชั่วโมงกว่านะครับได้ก็เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด มาจากนะครับ ร้อยเอ็ดนะครับ ห้าศูนย์ของเสลภูมินะครับได้เพิ่นมาฮอดตีหา กว่านะครับก็มาติดตั้งยามเช้านะครับก็เรียบร้อยนะครับตอนนี้เวลาอยู่ประมาณจักโมงล่ะพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งนาฬิกาก่อน กลับมาฮอดพี่เขาก็ได้ติดตั้งอยู่โมงกว่านะครับเกือบเนี่ยสองโมง ใช้เวลาไปชั่วโมงกว่านะครับตอนนี้ก็สามโมงนะครับเห็นบ่เอามาแป๊บเดียวก็สิได้กลับบ้านแล้วนะครับ <laughs> แม่นบ่น่ะอยู่บ้านนั้นก็คืออยู่เสลภูมิ
บ้านน้องตูครับ
ไปเห็นอยู่ไสล่ะ
เห็นอยู่บ้าน ไอ เขามาทำงานอยู่บ้านน้องตูแหละครับแต่ว่า
อยู่ อืม
คนยโส
คนยะโตไปเห็นโตแท้ๆเลยว่าของเครื่องยกมัน
ครับ
ก็เลยมาเอาเลย
ครับไปเห็นเพิ่นใส่งานครับ
เป็นไง คือบ่
คิดว่าตอบโจทย์ครับผม
ตอบโจทย์พร้อม
ครับ
ตอบโจทย์ก็หลายๆอย่างกันเนาะ
ครับแข่งเรื่องคนงานเขาก็สิได้ลดปัญหาไปเพราะว่า
อืม อืม
สิ่งที่คนงานย่านก็คือการแบกมั่นขึ้นรถหกล้อครับเขาย่านมันเหนื่อยครับมันเหนื่อย
<laughs>
ตัวนี้มันก็เลยตอบโจทย์ว่า เออ
อืม
ตรงตรงที่คนงานย่านก็ลดไป
ครับ ตัดสินใจมาเอาเลย
ครับผม
แกรถมาเลย
ครับผม
<laughs> จักมือล่ะ
ไอ้ เพิ่นติดให้ชั่วโมงเดียวครับ <laughs> เดียวเลย
<laughs> จะได้กลับบ้านแล้วคราวเดียว
ครับผม
มาบอนพอเขาจะได้กลับบ้านแล้วพี่น้อง ออกเดินทางตีไหนบ่เมื่อคืนนี่
เจ้ามาแต่ตีหนึ่งครับ
ตีหนึ่งมาฮอดพี่ตีห้าสร้างบ่นั้นลุกอยู่พี่น้องเอ้ย
ตามมาท่านลูกครับ
นอนก่อนเด้ออ้ายซั่นดอก นี่แหละครับก็เรียบร้อยแล้วก็สิเอารถไปขึ้นนะครับนี่ งามพร้อมงามบ่
งาม
งามบ่เฮ็ดแล้วงามเล่นบ่
งามครับ
ที่แรกคิดว่าสิติดกระจังเพิ่นว่า <laughs> บ่ติดปะทีนี้
เพิ่นเพิ่นแก้ไขทุกทุกจุดให้ครับ
เออ
ดีครับเลย
เล็กนะครับเบิ่งเล็กไปเบิ่งนะครับไปเบิ่งงานเฮาได้เลยนะครับหลาย นั่นแหละจังมาเห็นล่ะพี่น้องหลายอีหลี งานเฮา แล้วก็เรียบร้อยนะครับใช้เวลาไปชั่วโมงกว่านะครับ เพราะว่ากว่าเราจะได้เห็นงานกับโมงกว่านะครับตอนนี้ก็สามโมงน้อยๆนะครับ ก็จะได้ไปขึ้นรถนะครับอยู่หางหนองใหญ่คือเก่าล่ะพี่น้อง นั่นแหละผู้ใดอยากได้มางานด่วนนะครับให้ได้เบิดทุกคนนั่นแหละ แต่ว่าถ้าเฮ็ดตามคิวก็สิรอ ตามคิวก็สิได้เวลาโดนแหน่จักหน้อยนะครับเด้อแต่ว่าถ้าผู้ใดอยากได้เร็วก็นี่แหละจังหน้าเราเอารถมาเลยนะครับแป๊บเดียวได้เลยนะครับแล้วก็แก้รถกลับนะครับนี่ แล้วก็ได้ไปใช้งานทันใจทันเวลาเลยนะครับตัวนี้ ก็คือสั่งบ่เกินละสั่งมื้อใดได้มื้อนั้นละว่าง่ายรวดถ้าสิเอาอีหลีนะครับแก้รถมาเลยนะครับ ตัวนี้นะครับสั่งมื้อใดได้มื้อนั้นเลยนะครับ ถ้าผู้ใดสิเอานะครับ ง่ายมากเลยนะครับบ่ต้องไปรอคิวพร้อม
ร้านทำงานคล่อง
แม่นครับลูกน้องเป็นสิบครับอยู่นี่ <laughs> นั่นแหละเพิ่นเฮ็ดงานคล่องแล้วนะครับ นะครับพี่น้องเดี๋ยวเฮาไปนะครับ ลองแล้วก็สิเอารถขึ้นรถนะครับอยู่หน้าหางหนองใหญ่เลยนะครับ ตัวนี้ก็
ตั้งอันนั่นเพิ่นดูดิ
อันไหน
อันตัวเจ็บไผไงผมตั้งเพิ่นบ่ถึงว่า เพิ่นว่าขายให้งวดละสี่ร้อยว่าซั่น
นี่ยัง
แนวมาเย็บไผไง
ได้อ่ะ ได้อ่ะ
อ่า อ่านั่นขาเป็นแบนไหม
โอ้ผ่าแบนน่ะ
ขาขา เรียกแบนไหม
โอ้
ขาแล่นดู
โอ้ครับอยู่เฮียนพุ่นละวะ แล้วเอามาให้ปะ
ทั้งว่าเพิ่นบ่เห็นเพิ่นเอาเพิ่นไปตลาดดิ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาอยู่บ้านเดี๋ยวไปเอาอยู่บ้านก็ได้ นะครับ control ไม้ กระบอกไม้ได้ครับชุดนี้นะครับ
ตั้งเพิ่นสองงวด
นี่แหละ เดินสายให้เรียบร้อยนะครับ ใส่เหล็กล้างน้ำทั้งคันนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ใกล้มือตัวดึงนะครับ ตัวนี้ นี่เขาสูบไปให้เราด้วยครับตัวนี้นี่แหละเขาจังหวัดสูบสุดกับซ้ำนี่แหละครับเพราะเขาหักคอนะครับ ตัวนี้เขาหักคอรับรถ ถ้าเบิดงานเบิดการเขาก็ถอดออกได้เลยครับตัวนี้ ครับ เรียบร้อยครับ อันนี้ก็หูจับติดสติกเกอร์สติกเกอร์นะครับเบอร์โทรเขาก็มีตามนี้นะครับ แล้วก็ที่ไปห้วยแถลงนะครับเดี๋ยวค่อย ไปเบิ่งห้วยแถลงอีกอีกคลิปหนึ่งนะครับ เพราะว่าเฝ้าเก็บงานรอบ้านเราจะได้ขึ้นไปเหนือนะครับ ตัวนี้ นี่แหละ บ่บังตาดอกครับพี่น้องนี่ เห็นบ่ อยากเห็นเบิดครับตัวนี้ ตัวนี้ใกล้มือนะครับ ใกล้มือเฮานะครับเด้อ ตัวดึงนะครับ ดึงง่ายๆสบายเลยนะครับ สบายนะครับ ตัวนี้ก็ control ใกล้มือเฮานะครับเด้อตัวนี้ ใกล้ๆเลยนะครับ กระบอกใหญ่นะครับเด้อ กระบอกใหญ่ไม่บังตานะครับทรงสวยแข็งแรงนะครับ ไม่มีโยกนะครับ ไม่มีโยกเยกนะครับ เพราะว่าเขาบดัลบาลานรถให้เบิดแล้วนะครับ ใบใบดันก็สิพอดีกับตัวหนานะครับ ตัวนี้ ช่วงใบดันนะครับ เขาต้นไม้เขาเลือบเขาซอย เขาได้เบิดนะครับ ดันดงดันดินนะครับบ่บ่เถิดถะนะครับ มันที่พอดีกันกับใบดันนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็ถอดออกได้ถ้ามันเฉียงหูเฉียงตาก็ถอดออกได้เลยครับเด้อนี่ ตัวนี้ ถอดออกได้สบายนะครับ นี่แหละ โอเคนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเอารถขึ้น นะครับพี่น้องเด้อเฮากะนะครับเดี๋ยวมาขึ้น รถนะครับ ถอยดากเอานะครับขามาเอาเอาหัวขึ้น <laughs> ขากลับเอาถอยดากนะครับ L ห้าศูนย์หนึ่งแปดนะครับ ตัวนี้นะครับ เสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ไปนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่มาเลย
ขับเคลื่อนสี่ล้อนะแม่เออโอ้ย อีหยังวะ นะครับเดี๋ยวรถขึ้นรถ
โอ้ยใจของเขา
แมน เออน่ะโอ้ย ว่าเป็นมวยเลย ล้อล้อหนาล้อหนาอย่ามันตก เออ ขับรถมาเบิ่งเลยขับรถแม่นี่ครับตัวนี้นะครับ เสลภูมินะครับเด้อจังหวัดร้อยเอ็ดเฮานะครับผม
หายังห้องเหรอเฮา
มันค่ำอยู่นั่นอยู่แล้วนะมันค่ำอยู่หันล่ะ โอเคพี่น้องเดี๋ยวเราไปติดตามกันในคลิปต่อไปเลยนะครับผม